ไม่คิดแต่งงานอีกรอบ เรียกได้ว่าเป็นดารา นักแสดง นางงาม และนางแบบมากความสามารถ ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณชาม อัยวรินทร์ โอสถานนท์ ดารานักแสดงสาวสวย ฝีมือคุณภาพอีกคนของวงการบันเทิง เธอมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย สำหรับสาวสวย ชาม อัยวรินทร์ โอสถานนท์ Miss Universe Thailand ปี 2006 นางงามสาวสวยผู้ที่มากไปด้วยเสน่ห์และความสามารถล้นหลาม ที่เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธออย่างแน่นอน ล่าสุดชามเปิดใจครั้งแรกหลังสถานะโสดลั่นเข็ดขยาดความรักจริงหรือ ผ่านรายการคุยแซบโชว์ ซึ่งชามยอมรับว่าโสดมานานกว่า 3 ปีแล้ว ชีวิตตอนนี้มีความสุขดี เป็นคนไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง แต่ว่าไม่ได้รีบร้อนที่จะมีความรัก แต่ก็มีหนุ่มๆเข้ามาบ้าง โดยส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งมากกว่า คนไทยก็มีบ้างเล็กน้อย แต่จะเป็นนักธุรกิจที่อายุมากกว่า ทั้งนี้ชามยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้คิดโสดตลอดชีวิต ถ้าถามว่าอยากได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิต ก็ขอเป็นคนที่เข้ากับเราได้ โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อย นิสัยเข้ากันได้ ไม่ติดเรื่องของอายุจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้ แต่ขอคนที่คุยรู้เรื่อง และชอบเล่นกีฬาเหมือนชาม นอกจากนี้ชามยังบอกด้วยว่าถ้าเจอคนที่ใช่แล้ว ก็อาจจะไม่แต่งงานอีก เพราะเคยผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้ว